วันนี้จะพามาดูรอบนะครับ รอบที่ดักไว้ รอบดักปลา เงียบจังเลย โอ้ ว่าถูกจ้ะนี่ ได้สองตัวนะครับ สองตัว อ่า ตัวใหญ่ดูดินี่ เอาใส่ถุง นี่คือปลานะครับ แล้วเราก็ยกเพ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว